เครดิตผู้แปล Fanta มังงะเมากาว อย่าลืมไปกดไลค์และอ่านก่อนใครได้ที่เพจเลยนะครับ สุดยอดระบบสุดกาว นี่กลายเป็นว่าที่ผ่านมาเธอใส่รองเท้าโคตรหนักนั่นมาตลอดเลยเหรอ จริงๆแล้วเธอเป็นนักสู้แรงเอฟเลยเหรอ โอ้ ไม่นะแบบนี้แย่แล้วล่ะ พอถอดรองเท้าแล้วฉันรู้สึกตัวเบาขึ้นเยอะเลย แข็งแกร่งจริงๆ เราคงต้านได้อีกไม่นานแน่ๆ นี่เขาป้องกันท่านี้ด้วยเหรอ เราคงบล็อกมันอีกครั้งไม่ไหวแล้ว เราต้อง สวนกลับไปทันที สุดยอดมาเต็มกำลังจากโคตรนักมวย นี่เขายังสวนกลับมาในสถานการณ์แบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย มาดูกันว่านายจะโต้กลับท่านี้ได้อีกไหม หมัดของฉันต้านมันไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเจ้าระบบ ไหนแกว่าเป็นระบบอัจฉริยะไง ช่วยหน่อยสิ คุณก็น่าจะรีบบอกผมก่อนสิ ทำเก่งซะนานเลย เจ็บชิบหายเลยเว้ย อาฮะ อาฮะความรู้สึกนี้ เดี๋ยวนะ เหมือนคิดอะไรออกแล้ว รีบขอโทษมาเร็วๆเข้า ไม่กี่วินาทีต่อมา เธอนั่นแหละที่ควรจะต้องขอโทษ ทำไมฉันต้องเป็นคนขอโทษด้วย งั้นก็ตายซะ ไม่นะ อย่า อนาคตของฉัน ช่างน่าอายจริงๆ ถ้าเราไม่ใช้แรงทั้งหมดไป ตั้งแต่เมื่อคืนก็คงไม่ต้องมาอยู่ในสภาพที่อนาถแบบนี้หรอก นี่หลานถูกผู้หญิงรังแกแบบนี้ เราจะไปบอกพ่อเขายังไงดีเนี่ย เผชิญหน้ากับนักสู้แรงเอฟแบบนั้น คงต้านทานไม่ไหวหรอก ยอมแพ้ซะเถอะ เดี๋ยวนะ เมื่อวานนี้ ใช่แล้ว ถ้าเราใช้มันในการต่อสู้แล้วก็ เฮ้ โตขนาดนี้แล้วยังจะร้องไห้อีก ขอโทษสิ จะได้จบๆ จุดไทซงเพื่อลดอารมณ์โกรธ จุดตรงซวนช่วยในเรื่องของการนอนหลับ เฮ้ย นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ย โอ้ยมารู้สึกแบบปวดหัวตามัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยทานอาหารไม่รู้รสท้องอืดไม่ตดเป็นกรดในกระเพาะกระดูกเปราะปวดฟันปวด มันปวดในลำไส้ รวมๆก็คือหมดแรงนั่นแหละครับ นายรีบเอามือออกจากขาฉันเดี๋ยวนี้นะ จุดซานหยินเจียวช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ช่วยบำรุงมดลูกและรังไข่ลดอาการผิดปกติระหว่างมีประจำเดือน รู้สึกดีจัง เรารู้สึกเหมือนก้าวขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของชีวิตเลย ขอบคุณที่ฉันช่วยรักษาสิ นั่นมันเทคนิคการกดจุดบูลิมที่หายสาบสูญไปหรือเปล่าเนี่ย พี่ชายครับ ผมมันเลวเกินไป ขอโทษด้วยนะครับ ลินฟ้าน นี่นายคิดว่าถ้านายชนะแล้วฉันจะกลับมาชอบนายเหรอ อย่างโง่ไปหน่อยเลยนะ ฉันชอบคุณชายเสี่ยวไม่ใช่คนป่าเถื่อนแบบนาย เฮ้อ มันเป็นทางเลือกของเธอเอง ฉันไม่ห้ามหรอกนะ นับจากนี้ไปฉันจะมองแต่อนาคตเท่านั้น งอโคตรเท่อะ ลาก่อน
I believe I can fly.
ฉันไม่คิดมาก่อนเลยว่าเด็กขี้เหนียวแบบหลินฟ่านจะเป็นลูกผู้ชายแบบนี้ แผ่นหลังของเขาเหมือนนายจริงๆเลยนะ หลิน ลูกชายของคุณโตเป็นหนุ่มแล้วนะ เอ๊ะ ว่าแต่เขาทำก๋วยเตี๋ยวมาทำไมเยอะแยะเนี่ย หัวหน้าครับ ผมขอชามหนึ่งได้ไหมครับ เอาสิ อย่าปล่อยให้มันเสียของดีกว่า ขายให้หมดหมดแล้วค่อยปิดร้านแล้วกัน อร่อยมาก เกิดอะไรขึ้น อาการเหมือนคนเจอผีเลยแฮะ มหาวิทยาลัยเฉินโจว เอ๊ะ คะแนนมาจากไหนเนี่ย เราไม่ได้ทำอะไรนี่หว่า อีกด้านหนึ่งในช่วงเวลาเดียวกัน ฉันได้เจอคนที่เหมาะสมแล้ว หาเสี่ยวกรุ๊ปนะ มีเทียนหงกลางหนุนหลังอยู่ แค่เด็กนักเรียนธรรมดาธรรมดาจะรับมือได้ยังไงกัน โฮโฮโฮฉันคิดเอาไว้แล้วล่ะ คิดอะไรอะปูบอกผมบ้างสิ